สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูวิธีขั้นตอนการทำน้ำมะพร้าวเทียม
ตรงนี้เราก็เตรียมเลย
เตรียม
ลำอ่อน
ลำอ่อน
5 กิโล
5 กิโล
น้ำตาลโอทึ้ง
น้ำตาลโอทึ้ง
น้ำตาลสีลำนะ5 กิโล
5 กิโล
แล้วก็
น้ำ
150 ลิตร อ่ะมาวิธีการทำ พร้อมเท ให้หมด
จวกเข้าไป
นี่นะเป็นน้ำตาล5 กิโลนะครับ เราก็จะละลายน้ำตาลในถังวิธีการละลายเราก็จะจุ่มลงไปแบบนี้ ตามสูตรเขาว่าไว้ เราต้องใช้มือคนน้ำตาล เพื่อแน่ใจว่าน้ำตาลที่มันเป็นก้อนไหม ตาลเป็นก้อนโหเยอะเหมือนกันนะตาลเป็นก้อน เนี่ยเป็นก้อนเนี้ย ใช้มือบี้ ก็ยังคำว่าเนี่ยเป็นก้อนแข็งใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ใช้มือ บี้มันก็จะเป็นก้อนนะอันนี้แข็งละลายยาก ต้องให้มันละลายให้หมด ก็ละลายเหมือนกับ น้ำตาลนะ ใช้มือบี้
อุ๊ยอันนี้เป็นแป้งเลยอ่ะ
หอมไม่ช่วยพ่อทำล่ะ
ใช้มือบี้ใช้มือบี้อ่ะข้าวหอมเข้าใจไหม ให้มัน
ขยำขยำมาลูก
ขยำขยำให้มันแบบ
ว้าว
ว้าวนี่คืออะไร
มันเหมือน
สนุกใช่ไหม
ใช่เหมือนแป้งเลย
บี้ให้เข้ากัน บี้ให้ละเอียด นะ เนี่ยที่เป็นก้อนๆเนี่ยจับมาเนี่ย มันเข้ากับน้ำ
อืม
เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ15 วัน ตั้งแต่15 วันไป เดี๋ยวประมาณ3 วันมันจะขึ้นฝ้าขาว หมักไว้แช่ไว้ทิ้งไว้15 วัน แล้วเราก็จะมาใส่ถังนี้ นี่คือถังหมักจุลินทรีย์ไก่ เอาน้ำมะพร้าวเทียมเติมในถัง แล้วก็หมักทิ้งไว้อีก1 ปี เสร็จแล้วก็หาอะไรปิดไว้นะครับ นี่ก็เป็นวันที่3นะครับ มาดูกันว่า ข้างใน เป็นสภาพ นี่ครับโอ้โหขึ้นเป็นฝ้าขาวสวยเลยครับ เห็นไหม ครับเป็นฝ้าสีขาว แล้วก็มีกลิ่นหอมๆเปรี้ยวๆหน่อย